ตัวละครหญิงในเรื่องโปเกมอนสองคนนี้เลือกใครคาซึมิและคุริสึ
ใครวะอ๋อคริส คาซึมิ
คาซึมิกับเอริกา
เอริกะ
เอริกากับชิโรนะ
โอ้ชิโรนะไม่ต้องคิดเลยเนี่ย
นะ ชิโรนะกับฮิกานะ
โอ้
ยากอะดิ
ชิโรนะ
ชิโรนะกับฟูโร
โอ้ชิโรนะ
ชิโรนะกับคามิสุเระ
ชิโรนะ
ชิโรนะนี่มาแบบมาแรงเนาะไม่นึกว่าจะมาแรงขนาดนี้
ก็มาตัวท็อปมันแชมเปี้ยนนะเว้ย
งั้นอย่างนี้แล้วกันชิโรนะกับลิโกะ
โอ้ย
ซีดไหมซีดซีด
ไม่ได้จะอวยนะแต่ว่าเราดูลิโกะมาตลอดเราเลือกลิโกะ
โอ้แล้วข้อนี้จะรังกันทำให้นายปวดหัว
ทำไม
ลิโกะกับเซเลน่า
ลิโกะครับ
แล้วข้อนี้จะทำให้นายถึงกับอึ้งลิโกะและลิเลีย
ลิเลียครับ มันยืนหนึ่งมาแล้วอ่ะ
โอเคถ้านายคิดว่าข้อนี้พีคแล้วข้อสุดท้ายพีคกว่านี้
เฮ้ยมันมีที่ของลิเลียด้วยเหรอวะ
ลิเลียกับเอพริล
อ๋อ เอพิลครับ เอาคำถามอะไรมาถามวะเนี่ยตั้งแต่คิวมอนแล้ว